สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึก จ้าวมวยไทย จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คู่แรกนั้นเป็นมวยรอบไม้บินรอบนอกเอานะครับพันเอก พีเคแสนชัยมวยไทยยิมพบกับธนสิงห์ชนะ เกียรติเพชรเดชะพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามปอนด์ คู่ที่สองจะเป็นทางด้านบุตรีสอบุญมีฤทธิ์พบกับทางด้าน เพชรนาวีพยัคฆ์กันทรพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ คู่ที่สามคู่เอกของรายการวันนี้เป็นการพบกันอีกครั้งนะครับมาที่ วีน้ำมวยไทยพบกับทางด้านโมฮอคงอบางกะปิ พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์คู่นี้เคยเสมอกันมา และปิดท้ายรายการด้วยยอดดอยแก้วสำริดพบกับทางด้าน แสนเชิงศิษย์อปราโมทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับ วันนี้เสียงอาจจะแหบแห้งหน่อยเมื่อคืนนี้ก็ เสร็จภารกิจเอามวยไปชกนะครับที่เวทีภูธร บ้านทุ่งขุนใหญ่นะครับของ พี่ผู้ใหญ่แดงปะอาวนะครับจัดศึกสอสศิวัฒน์ ร่วมกับพี่อาจารย์สุดใจนะครับเอามวยไปชกสามตัวเมื่อคืน ก็ชนะรวดคู่อีกก็เป็นทางด้านเด่นณัฐพงศ์ ชกเดิมพัน หนึ่งแสนบาทนะครับเด่นณัฐพงศ์ก็ชนะคู่ชกมา ผมก็เลยเสียงแหบไปหน่อย คู่แรกนะครับพันเอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิม เมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสามจุดแปด ลดไป ศูนย์จุดแปด สิงห์ชนะมาหนึ่งร้อยสิบมา หนึ่งร้อยสองจุดแปด ขาดไป ศูนย์จุดสอง บุตรีกับทางด้านเพชรนาวีมา หนึ่งร้อยสิบหกวันทพิกัด มาดี้มา หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสอง ขาดไป หนึ่งจุดแปด เลยนะครับ ส่วนโมฮอคมา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดหก ลดไป ศูนย์จุดหก ยอดดอยแสนเชิงนับยอดดอยเป้าพิกัดส่วนแสนเชิง มา หนึ่งร้อยสิบห้าจุดหก ขาดไป ศูนย์จุดสี่ นี่คือน้ำหนักมวยเมื่อเช้านะครับ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด แอท พี เค สองสี่ สิ่งที่ดีที่ผมแนะนำนะครับผมแปะลิงก์ ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูล เพื่อสมัครได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะครับโทรสอบถาม ผมได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ผมพร้อมแน่คำแนะนำทุกๆท่านเลยนะครับ ราคาเรทเปิดมาก่อนวันชกสองวันสามวันเลยนะครับช่องเจ็ดสีช่องสามบอมน้อยนี่เปิดมาสองวันสามวัน รายการศึกมวยวันในการยอดฮิตณเวลานี้เปิดมาก่อนวันชกเป็นอาทิตย์ และก็ทุกวันที่มีมวยก็จะมี ราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนัก เราเข้าไปดู เข้าไปศึกษาเข้าไปจดข้อมูลไว้นะครับนำมาเปรียบเทียบ กับราคาเรทก่อนมวยขึ้นชก เล่นไหลต่อไหลรองไปทางไหน เราก็จะรู้เราก็เห็นด้วยตนเอง ไม่มีใครหลอกเราได้ แอด พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ที่ตรงนี้ราคาร้อยละบาท สองร้อยละบาทเปิดให้เราทองตัวบังทุน ใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ แอด พี เค สองสี่ที่เดียวจบ ครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ต่อไปมาดูเมื่อรักเมื่อชอบผมนะครับคู่แรกนั้นพันเอก ตัวนี้อาวุธหลากหลาย รวดเร็ว หลักเหลี่ยมดีซ้อมเยี่ยม หน้าเสือแข็ง แล้วก็ไฟนี้ได้ใหญ่ได้สูง ส่วนสิงห์ชนะประเภทหนักแรง แต่ว่าวันนี้เสียเปรียบรูปร่างความรวดเร็วเป็นรอง ช้ากว่าเยอะเปิดหัวมาเป็นทีเด็ดในรายการครับ อยากได้เท่าไรจัดเอารุ่นได้ถึงนับนอก พันเอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ปีหน้าจะได้เป็นรองผู้การแล้วนะครับปีนี้เป็นรองผู้เป็นท่านผู้กำกับอยู่ พันเอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ เปิดหัวมาทำทุนคู่ที่สองครับบุญลี สอบุญมีฤทธิ์ตัวนี้ขยันออกอาวุธ หนักแรง ขยัน เพชรนาวินในประเภทเหนียวหนึบหนักแรงเช่นเดียวกัน ผมชอบไปที่บุตรี โดยเป็นมวยที่น่าติดตามอีกคนครับบุตรีสอบุญมีฤทธิ์หน้าเสือแข็งโป๊ก มาดูคุยรายการครับมาดี้วินัมมวยไทย สูงยาวเข่าแหลมขยันออกอาวุธ ศอก สลับหมัดหนัก เข่าขวางหน้าดันแทง เจอกับโมฮอกโมฮอกประเภทหนักแรงเช่นเดียวกัน แต่ว่ามาเจอมาดี้เนี่ย ซึ่งยาวใหญ่ไม่ทัน วันนั้นโมฮอกนี่หนีถอย เชือกแทบบานหลังนะครับวันนั้น ทั้งคู่เสมอกันมาวันนี้ เรทเปิดมาทางด้านโมฮอกเป็นต่อสิบเก้า ลงทุนรองเป็นทีเด็ดครับ มาดี้เป็นนักมวยไทย เดินจับเดินดีเดินขวางเดินต่อยเดินฟันศอก ผมว่าดีกว่าเยอะน่าลงทุนรองมาครับวันนี้ ปิดท้ายรายการด้วยยอดดอยแก้วสำริดหนักแรงรุ่นน้ำนอกได้ ส่วนแสนเชิงนี่ประเภทแข็งแกร่ง แต่ว่าคู่นี้อันตราย ส่วนตัวผมยังชอบต้นๆรุ่นน้ำนอกได้ ยอดดอยแก้วสำริดครับรุ่นนับนอกได้ครับคู่นี้อันตรายนะครับ สรุปเมื่อรักเมื่อชอบวันนี้เปิดหัวมาอยากได้เท่าไรจัดเอา พันเอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิม คู่ที่สองชอบไปที่บุญลีสอบุญมีฤทธิ์ คู่ที่สามรองไปที่มาดี้วินัมมวยไทย ไล่พิธารายการด้วยยอดดอยแก้วสำริดลุ้นนับนอกได้ ขอบคุณสำหรับการใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ